มาทุกคนไปยืนรวมกันอยู่ตรงนี้
อ่ะใครจะเล่นเดี๋ยวมาฝั่งนี้เดี๋ยวกูสุ่มตัวเลขให้มามันตัวเลขมหัศจรรย์ by เพอร์เลอร์แมน
โอ้ย
ไอชาเลือกเลย
เดี๋ยวให้ฮาวมาด้วยเหรอ
ไอ้ฮาวมันต้องมา
ไอ้ฮาวไม่ได้ฮาวอยู่ตรงนู้น ใครจะเล่นใครจะเล่นมารวมกลุ่มตรงนี้ครับปริศนาตัวเลข by เพอร์เลอร์แมนครับเดี๋ยวให้ HowlsoliveR เป็นคนจัดการ
ดูบี้ไปไหนวะ
ไอ้ฮาว ซันเดย์วันอาทิตย์
ไปจะใกล้
โอกาสของมึงมีทั้งหมด8รอบ โอกาส8รอบเลือกมา1 ถึง 18
ลอกเล่มไหนมา
วงร้องเพลงเลยพี่วงร้องเพลงเลยไม่มีคนตรงเนี้ย
ชอบเลขไหน
โอ้ย
1 ถึง 18มึงเอ๋อปะเนี่ย
1 ถึง 18 3
เลข3มา
3
เลข 3
มึงมีเวทอะไรบ้างนะตอนนี้ในตัวมึงอะ /12 Air 4ใช่ไหม โอเค คนที่มึงจะต้องเจอด้วยรอบแรกของมึงใน8รอบนี้ จะเป็น ชาไทย ที่เหลือออก ลุงนาริสัญญาณ /1 /2 Air 4แบบเดียวกับอีเพลเลย พวกเดียวกัน โนน้ำยานะจ๊ะ
เอา พร้อมเริ่ม
บทเรียนข้อที่1ควรเปิดให้แอร์โฟ
โดนไปดอกนึง จำไว้ซันเดย์นี่คือการรับน้องก็จะมีรับน้องอีกแบบหนึ่งของนายพลโดยเฉพาะ
ตัวเลขมหัศจรรย์ by เพอร์เลอร์แมน
ตัวเลขมันจะ ไล่เพอร์แม่งเป็นคนจะเป็นคนโดนคนคิดด้วย
ครับผม by เพอร์เลอร์แมนครับตัวเลขมหัศจรรย์ by เพอร์เลอร์แมน
เลอร์แมน
นี่ไงทีบไงทีบนี่ไงทีบ
เฮ้ย เดโถ นี่นายยังไม่แข็งแกร่งอย่างนั้นเหรอ หรือว่ามาสเตอร์โรซี่สอนให้เดินสวยๆไปวันๆ
อย่าเพิ่งพูดบทเรียนข้อที่2การใช้เวทอยู่ห้ามพูด
มีเวลามาพูดอีกนะ
ระวังแก
มึงกะเล็งเป็นเป็ดเลยปะเด็ก
โอ้ยเกินไป
อย่างน่าจะโลทั้งคู่ เรียบร้อยเรียบร้อยไหม เรียบร้อย
1 ถึง 18ตัด3ออก
เรียบร้อย
เลือดเต็ม
ลุงฮิว
ห้องอะไร
ไม่เต็ม
นี่ก็ง่ายแล้วนี่ง่ายสุดแล้ว
โคตร
ง่ายไม่รู้จะง่ายยังไงแล้ว
บทเรียนข้อที่1มึงควรเปิดด้วยแอร์โฟให้เขาล้มเพื่อให้เป้าหมายหยุดขยับเข้าใจเปล่า
ลุงฮิวหน่อยลุง
หิวหน่อยหิวหน่อยครับ ใช่แบบนี้
กูเรียนไม่เต็ม
พอแล้วอ่ะบทเรียนข้อที่2เลิกพูดขณะที่มึงเล็งอยู่ อ่ะโอเค1 ถึง 18ตัด3ออก7
เบอร์7มา
เบอร์7เบอร์7
ฟอร์ดไอ้ฟอร์ด
เอาแล้วเว้ย
เอาเว้ยฟอร์ด
เอาแล้วเว้ย
ตากล้องตากล้อง
ตากล้องปะทะตากล้องมา
ตัวของอยู่
ยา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 
จะทำค่าเลยนะ
ไอ้ฟอร์ดถ้ามึงไอ้นี่นะมึงถ้ามึงแพ้นะกูจะปลดมึงออกจากแนวหน้าไอ้ฟอร์ด
อ้าวเริ่ม อย่างนั้นแหละ
หายแล้วแนวหน้ากู อะไรละกันนี้
บอก วันนี้มีแต่คอนเทนต์บอกเลย
มึงยิงไปไหนได้ฮาว
เอาเอ้ย
เอาแล้ว
เอ้ย
โดนอีกแล้วฟอร์ดแตก
เอาไอ้บอด
เอากินได้อะไรอ่ะ
โอ้ปากดีด้วยโอ้
ไม่มีตายดูจะส่ง
คือสนามพวกมึงอยู่ตรงนู้นมึงจะต่อยมาทีทำไม ฮัลโหล โอ้ เฮ้ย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  เลือดยังเขียวทุกคนอยู่เลยเฮ้ย เอออันนั้นกู อันนั้นกู โอ้ยเนาะ
หนูว่าเวทีก็กว้าง
แต่ไม่เวทีก็กว้างแต่ไม่รู้อยู่ดีๆก็เลยมากู อะไรวะ
หรือว่าเวทีมันก็กว้าง
เอาอะไรว่าวคู่เอา
เพราะว่าแอลโฟว่าวคู่
ว่าวคู่เอาเออต่อยเออโยก
สาวไปสาวไป
สาวสาวอ่ะ
สาวไปสาวไป
เออเอาว่ะ
ยังไง
เเรียบร้อย
เรียบร้อย
1 ถึง 18ตัด3กับ7ออก
มันเลยจะผ่านมันเลยจะผ่าน
1 ถึง 18ตัด3กับ7ออก
ไอ้เหี้ย10 บวก 3หรอ
10
เลข10คิละเอ้ย
โดน
อ้าว
เจอแน่
เราพร้อมแล้วก็เริ่ม
เลือกถูกคนด้วยนะเลือกมาแต่ละคนเนี่ย
เลือกแต่ละคนก็
ยังไงก็ไม่รอด
แนวหน้าทั้งนั้น
แนวหน้าทั้งนั้น
แนวหน้าทั้งนั้นเลย เออไม่โดนซับสักคน
เหมือนเกมไม่ได้ไงเหมือนเกมเรือรบระเบิดอ่ะไอ้เหี้ยยิงไม่โดนยิงโดนเรือรบ เรือฮิวยิงไม่โดนเลยเหี้ยยิงโดนแต่เรือรบ
เอาถ้ามึงล้มมวยนะกีฬากูจะเอาคาราเมลไปทิ้งน้ำ
อะไรนะ
เลือกเอาน้อยวัดหรือคาราเมล
โอ้โห
ไม่เป็นไรทิ้งน้ำอ่ะ
เอาพูดเองนะ
เอาชิบหายแล้ว ฮะ
โอ้โห
โอ้โห
หนักกว่าเดิมอีกอ่ะ
คือใครมาใหม่ทุกคนอ่ะส่งไปหาไอ้เกียวหมดอ่ะ
ส่งมาให้ผมมาดูแลส่งให้ผมดูแลใช่ไหมครับ
ไม่ส่งไปดูแลมึง
นั่งเจนมา
เฮ้ยเฮ้ย
นั่งเรียนมาเฉยเลย
เฮ้ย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 
พี่กีฬา
เฮ้ยล้มมวยวะเนี่ยล้มมวยวะเนี่ย
หายแล้วแนวหน้ากูศักยภาพมีแค่นี้
เสียแล้วพี่เสียแล้วเสียแล้ว
เรียบร้อยนะเรียบร้อยนะโดนปลดไปอยู่สนับสนุนนะ
เรียบร้อย
เฮ้ยโดนอีกแล้วโอ้โห
ยัง
ยัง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 
ยังยังยัง
โดนทีละ50 50 50เนี่ย
คือจริงไหมเนี่ยกูยังไม่เคยข้ามเส้นแดงอ่ะอยู่ดีๆแม่งก็เลยมากูไอ้พวกนี้มันต้องมีประสงค์อะไรสักอย่างแหละ มันต้องมีประสงค์อะไร
เฮ้ยล้มอีกแล้ว
เรียบร้อยไหม
เรียบร้อย
เรียบร้อย เรียบร้อย
กีฬาเอ้ยมึงโดนปลดแน่
โอ้โหเฮ้ยเหลือ
กีฬาไปฝึกแล้วไอ้เหี้ย
เหลือด้วยเหลือ
อ่ะ คิว1 ถึง 18ตัด3ตัด7ตัด10ออก
โอ้โห
14
ใครอ่ะ
ใคร14
14มา
โทษผม
ใครอ่ะ
อ่ะโอเค14
อ้าว
โอเคเลย
อุ้ย
ข้างล่างเขาระเบิดอะไรกัน
อะไร อะไรพวกนี้
184ได้ไหมคะ
ใคร184
เชฟแม็กเวลน่ะ
อีวุยน่ารัก
มาคนเดียวดึงมาทำไมไม่เกี่ยว
เขาจะมาหาหนูเฉยๆแหละ
มาหายก็มาหายไอ้ดัว เดี๋ยวเลยด้วย
โอเคโอเคโอเค
อ่ะ พร้อมมา พร้อมนะ ปัมฟาเล่ กับซันเดย์วันอาทิตย์
ไปเอาแพ้ฟ้า
3 2 1เอาไปสิเอารอที่ไหนล่ะ
ยังเต้นอยู่เลย
มาแล้ว ทำอ่อนข้อนะไม่ให้ผ่านนะวันนี้
แบบเห็นหน้าอีวี
แลบลิ้นเลย เออมันต้องดิเออ ยินซ้ำด้วยยินซ้ำด้วย
กระเด็นวันอาทิตย์หน้าคว่ำเลยสัตว์
เออนี่ไงกายภาพ
เอา เออเอ้ย
เรียบร้อย
ไม่มันล้มมวยป่ะ
มานามันหมดมานามันหมด
เอ้าเลือกเลขมา
ไม่ชาร์จมาไหน
เลือกเลขมา15
ใครอะใคร
เลือกแต่ละเลขนะ ไม่โดนซ้ำสักคนเลย
มันเลือกมามันโดนเนี่ยเอาอันนี้คนสุดท้ายสำหรับเวทที่เหลือหมัดแล้วนะ
โอ้โห
มี
เดี๋ยวผมเป็นทุกเลขให้
ไออันนี้8ยังอ่ะ8ยังวะครบ8ยัง
ยังพี่ยัง
เอายังเหรอโอเค
อันนี้ประมาณ 5 ป่ะ
งั้เวทต่อไปก่อน
4 5
เอาเลยเริ่ม ฮีระเดี๋ยวเจอซ่อมเดี๋ยวฮีระเดี๋ยวเจอซ่อม
พี่ชายเล่น
สรุปต้องลงน้ำไหมเนี่ย
สเต็ปด้วย
โดดเอง
คือไม่
อ่ะเราขึ้นไปไหนกัน
เดี๋ยวมันหนีไปไหนมันนั่นน่ะ
มันกลัวคนนี้หรือเปล่า
ผมว่าเรือรบมันก็ใหญ่นะจริง
เรียบร้อยเลยมึง
ๆเรียบร้อย
เรียบร้อย
ยิงแล้ววิ่งหนีเนี่ยยิงแล้วหนี
วิ่งหนีวิ่งหนี
เหล็ก ไม่เหล็กแล้วถอยคืออะไรอะ
ยิงแล้วถอยเอ้ย
เอ้ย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 ยังไง
เอ้ย
เอ้ย
เรียบร้อย
ส่วนเรียบร้อยเอาสิ ทีไปดีดิ้ง
เออ
เออเออเออ
เฮ้ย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 
พี่ชาพี่ชาพี่ชา
ไอ้ซันเดย์น้ำซันเดย์น้ำเอาคืนเอาคืน
เอาแล้ว
ถอนคืนถอนคืน
เรียบร้อยโดนทอนโดนทอน
ถอนคืน
ถอน
ถอนคืน
เออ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 
เอาว่าทอนกันไปทอนกันมา
เอาใครเสียท่าก่อนอ่ะดิ
เรียบร้อยล้ม
เดี๋ยว ถอนคืนหรือเปล่า
เรียบร้อยแล้วเรียบร้อย
อ้าวเรียบร้อย
อันนี้คนสุดท้ายของสายเวทคนต่อไปคนสุดท้ายของสายเวท1 ถึง 18ที่เหลือหมัด
เอาหมัดแล้ว300 damage ไอ้สามเลือด300เอา
ต่อยเมื่อไหร่
ตายอะหมัดอะ
ก็หมัดคนเดียวไงเหมือนไอ้เพิร์ลไงหมัดรอบเดียว แล้วก็จบแล้วสำหรับการไอ้นี่การทดสอบ
อ้าวมาเลือก
อีกหนึ่งคน
เอาเลขอะไร
หวยจะไม่ออกผมจริงๆเหรอเนี่ย
ยังอันนี้เวทอันนี้
เบอร์สอง
สอง
เต็ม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 
เออ
ลิลลี่อันนี้เวท
เป็นเวทแป๊บ
อันนี้เวท
คือแต่ละเรื่อง
มึงหยิบโดนตัวรถถังทั้งนั้นเลยอ่ะ
เออ
บอกเลยนะ
พร้อมครับพร้อม
ไม่โดนซับเลยสักคน
มึงไม่โดนซับเลยอ่ะ
เอาพร้อม ไป
เอ้ยโกงโกงไม่โกงเหรอ ได้ดิ
เดียวพี่ลี่คนเดียวพี่ลี่สู้
เออผิดเหลี่ยมอ่ะผิดเหลี่ยม
เดี๋ยวมันวิ่งดู
โหแล้วดูวิ่งถอยตาม
พี่ลี่สู้
โอ้โหเล่นยังเหนื่อยเลย
เอาเหยียบ
เฮ้ยมีสเต็ปด้วยมีสเต็ปด้วย
พี่
ลิลลี่
ตามเยอะนะนี่ตามเยอะนะต้องทอละนี้เดี๋ยววิ่งหนี
พี่ต้องทอนหรือเปล่าพี่ต้องทอนหรือเปล่าต้องทอน
วิ่งหนีวะ
เดี๋ยว
เหี้ยเลย
พี่ลิลลี่สลีปสลีปสลีป
วิ่งไปไหนน่ะ
เดี๋ยวสนามอยู่ตรงนี้มึงวิ่งไปไหนฮัลโหล
ลิลลี่หนีลิลลี่ต้องหนี เออเออทอนดอนทอน
อันนี้โดนทอนเนี่ยนี่ทอน
เออเอาดีควักแล้วควักแล้วควักแล้วเอาเรียบร้อย กระทืบอีก
ไม่หลบด้วยโดนสวนด้วยพี่ลิลลี่
เอ้ยโดนทอน
อย่าไปยอมพี่อย่าไปยอมอย่าไปยอมเฮ้ย
เห็นไหมแบบ
แผนมันเนี่ยแผนมันเนี่ยวิ่งตรงมาเลยเมื่อกี้
แม่งก็เลื้อยมา
เลย ผมมันนิ่งไปแล้ว
ลิลลี่ลิลลี่รักษาระยะ
ไอ้โอ้โหโดนทอนอีกแล้ว
ไม่รอด
ใช่ปะเนี่ย
โอ้ลิลลี่แตก
แล้วเสียงตัดไปแล้ว พี่เปงพี่ต้องออกโรงว่ะ
ไปซ้อมไอ้คีร่าเลย
พี่ต้องออก
ไปซ้อมไอ้คีร่า
ไปอยู่ด้วยกันเลยสองคนนี้
ไปซ้อมไอ้คีร่าเลย
ไปอยู่ด้วยกันเลย
อ่ะทีนี้หมัดรอบสุดท้ายแล้วหมัดล้วน1 ถึง 18
เลือกเลขจากซ้ำเดิมอ่ะเลือกได้เลย1 ถึง 18
เฮ้ยเดี๋ยวลิลลี่คีร่าแม่งเจอซ่อม
ไม่ถนัดมาสเตอร์ไม่มีน้ำยากินไม่ถนัดครับ
ไม่เกี่ยว
ฮะ
ฮะ
16
16
16
16ไอ้เกียวเกียวปะวะ
อ้าว
เกียวหมัดนะ
เดี๋ยว
แล้วมึงแล้วก็ตัวตึงด้วยนะ
เดี๋ยวดิโอ้โห
ก่อน
เดี๋ยว
เปิดมาสเตอร์เลยเปิดมาสเตอร์เลยเปิดมาสเตอร์
อยู่ช้า
อยู่ช้า
พี่เป้งทำอะไรวินโดว์ไฟโออ่ะพี่ เอาเลยหรือเปล่าเลยหรือเปล่าเลย
เออวิ่ง เอออ่ะ
เดี๋ยวออกเสียงด้วย H H
อย่าเฮ้ยอ่ะอย่าเฮ้ย อย่าเฮ้ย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  H yes yes อย่าเฮ้ย อย่า อย่าเฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่า อย่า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 เอ๊ะ
เฮ้ยมันเมาหมัดมึงว่าเมาหมัดเอสมึงเมาหมัดเอส
หมัดเอ็นว่ะหมัดเอ็นว่ะ
อย่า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 
เฮ้ยมันเมาหมัดเอสมันเมาหมัดเอส
หมัดซามูอ่ะซามูต่อ อย่าเฮ้ยอย่าเฮ้ยเฮ้ยอย่า อย่าเฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่าเฮ้ย
H
อย่า yes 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 อย่า
มึงมาหมัดแล้วมาหมัดแล้วมาหมัดเอสมึงแล้วมาหมัดเอสมึงแล้ว
เอสเอส
อันนี้คือมึงจามมึงต่อยอยู่อ่ะ
หมัดเอ็น
อันนี้คือมึงจามมึงต่อยอยู่อ่ะ
เกียววัด
อย่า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 
ต้อง H H
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวใหญ่ๆเขาทอดอีกเดี๋ยวน้อง
เออก็แตกด้วย
เอชเอชเอช
ลำไอ้เจียวเจียวลำไรเหี้ย
อย่าเฮ้ย อย่าเฮ้ย
กูไม่เกี่ยวเดี๋ยว
ไปทางไหนเหมือนเขาจะตามมึงไปทุกที่เลยอ่ะทำไม
อย่าเฮ้ยอย่าเฮ้ย อย่า อย่า หืม หืมหืม
เจียวหมัดจะเป็นบาร์เจียวหมัดทิ้งเลยหมัดขว้างอ่ะไอ้เหี้ย
หืม
เฮ้ยมึง H H
เออ yes
เหมือนมีฝากบัตรมาที่กูด้วยดิ
อันนี้คือมันต่อยหรือมันจามอยู่วะ H H
มีคนลนมีคนลนมีคนลน
มีคนขำมีคนขำไม่ไหว
เอ้ย เชื่อไหมมีคนล่วง
เนี่ย
ไปโอเคพอหอมปากหอมคอครับวันนี้
พี่มีน้ำไหม
มีน้ำไหม
เดี๋ยวผมมา
ต่อยยังไงให้เขาแห้ง
มา เฮ้ยนายวัด เดี๋ยวเขาแถว
แม่กูก็ลุ้นให้มันโดนเลขกู 10เท่าไหร่วะ13 14อ่ะ
ใส่ชุดเต็มใส่ชุดเต็มแล้วก็เดี๋ยวไอ้ซันเดย์ยืนอยู่ตรงนี้ เราไปยืนด้านหน้าซันเดย์ไอ้วัด
ไม่ผิดแต่ผิดที่มึงมาวันนี้ แค่นั้นเอง
พี่เจ้าแบบนี้
H H
H
H
เอา
เหมือนคนจามไอ้
ใส่ชุดได้เรียบร้อยแก้ว
อ๋อลืมครับลืมอ้าวเป็นชุดอีก
เรียบร้อยแล้วนะแต่กูจับมัดปลาไอ้ปลาลงน้ำจริงๆเราจะมีสมาชิกใหม่เข้าในวอตยินดีด้วยนะจ๊ะที่มาวันนี้เอาไปเลย2 นาที
นี่คนเปิดแล้ว
มันใช่มานานแล้วมึง
H H H
H
H H
จำไม่ได้หรอก
ไม่ต้องจำไม่ต้องจำไม่ต้องจำต่อยทุกคน
H H
ใส่เลยโอ้ยใส่เลยวะ
H
ไม่ต้องกลัวน้องมันโดนทุกคน มันโดนทุกคนเขาเรียกพิธีการรับน้อง
H H H
มันโดนทุกคน H H
H H H
บ้านไหนจะชนะด้วย
ไม่ต้องห่วงเขามีคนไปยิงหิน
ใช่ก็อยู่ในวอลไงเป็นอย่างนี้แหละ
บ้านไหนจะได้ไปเอา
ยังไม่แตกเลยหินแตกหน่อยหินแตกหน่อย
ไม่ต้องห่วงฉันไม่ให้มันแตกหรอก
อะไรอ่ะ
อะไรแตก
ทำไมทำเสียงแบบนั้น
เสียงแปลกๆวะ
งงมาก
คนที่แตกว่าจะเป็นนายวัดกันเองนะ
อันสินะ
สะบักสะบอมเดินมา
เมื่อกี้ผมเหลือ 230เลย
เต็มเลย สะบักสะบอมเดินมาอ้าวไอ้
โอ๊ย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 เจ็บเจ็บโอ๊ย
ไม่ต้องมีหมัดหรืออะไรสักมันดูดึก
มันมีปีศาจเหรอเมื่อวานฉันอุตส่าห์แบบรออยู่อุตส่าห์อยู่ไม่กิน
เมื่อวานนี้เมื่อวานนี้เมื่อวานนี้
จบกิจกรรมมีเลยเธอ
ใช่ใช่
มากครั้งนั้นกูต้องออกเลยใช่ไหมทั้งนั้นอ่ะ
ใช่ไม่ใช่เหรอ
เกินไป